เกือบถึงแล้ว โอ้ย ขออนุญาตเนี่ยนะ ไปหาตัวเลข FC นะครับเนี่ย ใครเห็นที่มีแชร์นะ ให้กำลังใจด้วยเด้อ ดูสิทาง ที่ ป่าอะไรไม่รู้นะครับพาอาจารย์สมจิตนะครับศิษย์หลวงปู่สวงพาไปเที่ยวถ้ำผีหลอกสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์สมจิต
ครับ
อาจารย์
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อาจารย์จะพาไปไหนครับวันนี้
ครับ สวัสดีครับ ไปถ้ำผีหลอกครับ
ถ้ำผีหลอก
ครับอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ
อ๋อ
เคยมาแต่ก่อนนะเคยอยู่กับหลวงปู่นั่นนะแต่ตอนนี้มาทางลัดมาทางรถ
เคยอยู่กับหลวงปู่สวง
มาด้านนี้แต่ก่อนเคยขึ้นไปทางพระลานตะปาด
ครับ
ครับวันนี้จะขึ้นมาทางนี้ไม่รู้อยู่ไกลหรือเปล่า <laughs> ต้องเดินเข้าไป
ต้องเดินลัดป่าไป
ครับลัดป่าไปต้องเอารถมาจอดนี่แหละรถจอด
รถอาจารย์ต้องมาจอดไว้นี่นะครับ
ครับ จอดพอสมบัติ
เตรียมอะไรไปบ้างอาจารย์เห็นวันนี้
ก็ขันครับขันเอาไปเสี่ยงเอาไปบูชาด้านบน
ขัน ห้าขันแปดผ้าขาว
ครับ ครับ ไปด้านบนไปบูชาขอโชคขอลาภนะครับ
แล้ว คือแม่นมาตอนอาจารย์
ก็แต่ก่อนก็แม่นอยู่นะครับแม่นอยู่เคยเอาก็แม่นอยู่
คือเอาคุณหลวงปู่
ครับ
เป็นทางเขาเรียกถ้ำผีหลอกหรือถ้ำเพล
ถ้ำผีหลอกครับ
ถ้ำผีหลอก
ชาวบ้านกลางบ้านคุซีแจแต่นี้เขาเรียกถ้ำผีหลอก
ผีหลอก
ก็เรียกตามเขานั่นแหละก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
แสดงว่าผีเคยหลอกมั้ง
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้
อำเภอภูสิงห์
ครับบ้านกลางคูสี่แจ
กลางคูสี่แจ
ครับบ้านกลางคูสี่แจอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้า FC อยากจะมาเที่ยวสงสัยไม่ต้องมารู้สึกว่าทางไม่ได้หรอก
ศรีสะเกษ <laughs> ครับก็มาได้ครับมาได้ก็ถาม
หาไม่เจอหรอกครับ อยู่ในป่าเลย
อยู่
เขา
ใช่ไหมอาจารย์
ในป่าเด้อจ้ะอยู่ในป่า
ในป่าในดง
อันนี้ตรงนี้มันเป็นเทือกเขาพนมดงรักเลยป่าหมดเลย
ครับใช่ครับก็ข้ามไปนิดนึงก็ไปเขตเขมรนะครับ
เป็นแต่ป่าอย่างเดียวเลย
ครับป่าอย่างเดียวครับขึ้นเขาอย่างเดียวนะ
แล้วไม่มีถนนหนทาง
ไม่มีครับไม่มีครับ
ถนนหนทางก็แบบนี้เนาะเป็นลูกรัง
ครับแบบนี้อันนี้ดีนะก็ทำทีหลังให้เนี่ยครับธรรมดามันจะเป็นทางเดินธรรมดา เป็นทางเดินธรรมดาไม่มีทางดีแต่ก่อนก็รถจอดแค่ปาก ข้างล่าง ตีนเขาครับข้างล่างแล้วก็เดินขึ้น ไป
อันนี้ย้อนรอยสถานที่หลวงปู่สวงไหมอาจารย์เนี่ย
ครับผมใช่ครับ
อาจารย์ไม่ได้ไปหลายปีแล้วเนี่ย
ก็นานเลยครับนาน
นานแล้ว
นานนานเส้นนี้นะนานแล้วตั้งแต่ ลงไปตั้งแต่ปี30 30 31นะครับ
โอ้30 กี่ปีแล้วเนี่ย
ลงไปครับ โอ้นานนะนาน
30นี่67ก็37ปี
ครับนานจัดครับจนป่าดูได้ดู ไม่คุ้นเลย <laughs> แปลกมีแต่ต้นยางปลูกเต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
เมื่อก่อนนี้หลวงปู่เคยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับเคยมาที่นี่ครับมาที่นี่แล้วก็เดินจากตรงนี้ไปพลันตปาด ไปอยู่พลันตปาดพักหนึ่งครับก็เลยเดินลงไปบ้านกลางที่ไปถ่ายที่กลางน้ำ และท่านก็เลยเดินไปโอบงโกตัดไปวัดหลวงพ่อศรีแต่จำได้หลวงพ่อศรีอยู่โอบงโกแล้วก็ตัดไปบ้านตะแบง บ้านตะแบงไปบ้านระลมไปโคกแก้ว ครับแต่ก่อนท่านจะไม่ไปทาง ไปพัฒนา
ท่านมาธุดงค์ มาปักกลดอยู่ที่นี่เหรอ
ไม่มีกรดนะครับเดินมาอย่างนั้นแหละบางทีก็เห็นย่ามบ้างมีย่ามบ้างไม่มีย่ามบ้างครับ
เดินอ๋อ ครับ
มา ก็โยมก็เอามาถวายนะครับเห็นก็เอามาถวายผ้าตรงผ้าไตรท่านก็ห่มให้ก็ยื่นให้คืนบางทีท่านก็เอาอันเก่า
ครับ
ห้อยไว้แล้วแต่ใครจะเอาไม่เอาแล้วแต่ครับก็ท่านก็เหวี่ยงก็เอาตัวใหม่ไป
ครับ
พาดบ่าไป
ครับ
ท่านไม่ได้พันแบบ <laughs> นี่ท่านพาดเอาครับ
ครับ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูนะอาจารย์เนาะอาจารย์พาไปเดี๋ยวเราจะตามไปดูที่
ครับผมครับ ครับผม
ถ้ำผีหลอกกันนะว่า
ถ้ำผีหลอก
ทำที่เรา
สวยขนาดไหนนะครับตามไปดูครับ
ครับ ครับผม
ครับอาจารย์ปะ
ครับ
ครับ
ไปค่ะ
แบกน้ำแบกของไปนะครับนี่
มา
ครับ
แบกน้ำเตรียม
เตรียมลุยป่า
แบกน้ำลุยป่า
ทาง ไปไหนเนาะเนี่ย มันน่าจะไปทางนี้ อันนี้ไปไหนพวกนี้
โอ้โห พักก่อนก็ได้
ไม่มีอันนี้
โอ้ลุงไก่ ถึงวันนี้แบกน้ำไปถวายหลวงพ่อที่วัด โอ้
อันนี้ไม่ใช่อ่ะผมว่าไม่ใช่อ่ะ
รู้สึกว่าตอนนี้จะหลงแล้ว
อะ
น่าจะไปทางนี้
ทำไมทางมันเป็นอย่างนี้น่าจะใช่นะ
อย่างนี้นะครับทางขึ้นอย่างนี้เนี่ย
เออใช่ใช่หน้าทางไม่น่าจะทำลงมาได้เนาะ
ครับ นี่
เนี่ยก็ทางกลับขึ้นไปนะครับ
นี่นะแต่ทางนี้ไม่ใช่อ่ะไม่น่าจะใช่
ทางนี้ไม่รู้จะเข้าไปไหนกัน
อันนี้เขารัดไฟไว้จะทำกวาดไฟไว้
อ๋อ
ไม่ให้ไฟไหม้ครับไม่ให้ไฟไหม้
โอ้
ครับมันมีสองทางนี่นะที่จะขึ้นไป
น่าจะมี
อ๋อนี่เป็นทางที่แบบว่าไม่ให้ไฟป่าไหม้เนาะ
ครับ
น่าจะมีส่วนอยู่
ผมว่าทางนี้
แล้วไปทางไหนเนาะบัดนี้ เอาละ
นี่เลย
ป่าละ
เริ่มแล้วครับเริ่มลุยป่าแล้วทีนี้
ไม่ใช่ไปกันสุด
นี่นะครับ
นี่นะครับนี่
นี่แหละครับแบบนี้เลย
โอ้เริ่มลุยป่าแล้วเด้อบัดนี้ เริ่มมาป่า
เราเอาจุดธูปมาเปิดทางไปด้วยกัน
กิน
จุดธูปบอกเจ้าที่ก่อนหรอวะ เราจะเดินทางไปขอ ถ้ำผีหลอก FC นะครับ เริ่มหอบเริ่มเหนื่อยแล้วครับนี่ โอ้ย แต่กับเพื่อ FC เราก็จะพยายาม ให้ FC ได้ชมแบบ ลุยป่าลุยดงให้เห็นแบบชัดๆเลย FC นะครับ นี่คือสายหลวงปู่สวงท่านก็ชอบเดินตามป่าอย่างนี้นะครับ
ขึ้นเขาเนี่ยตลอด
ตามอาจารย์สมจิตไปนะครับ
รับจอว่ารับเขา
ไม่
โอ้นี่ครับ ลุยป่าแล้ว แต่ที่ไปก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่ายังไม่รู้เลย อาจารย์ ใช่ไหมเนี่ย
รู้สึกว่าจะจำไม่ค่อยได้นะครับ
อาจารย์จำไม่ค่อยได้นะครับตอนนี้
นะ ได้
อาจารย์กำลังงงครับเนี่ย จะหาเจอไหม FC จะเจอไหมถ้ำผีหลอก ถ้ากลางคืนนี่ไม่กล้ามาแน่นอน อันนี้กลางวันแสกๆ
เปิดโฟโต้ไหนมาขอโทษให้นะ
อันนี้เดินขึ้นเขานะครับเนี่ย โอ้ยเหนื่อย <laughs> นี่ครับอู้ นี่เด้อ FC เด้อนี่ โอ้ย แล้วที่พันจะไปยังไงได้เนี่ย เดี๋ยว โอ้ย
หายก็
ไม่ไหวก็ต้องไหวอะ
ถ้าหน้าฝนนี่ไม่กล้าพูดถึงนี่นะ ลื่น
ไปขึ้นเขาแล้วนั่นเนาะ
นี่แหละเทือกเขาพนมดงรัก เป็นเทือกเขา FC ที่ยาวใหญ่ที่สุด ของประเทศไทย ใช่ไหมถูกทางหรือผิดทางเนี่ย อาจารย์ก็เริ่มงงๆเลยตอนนี้
ทางนี้ละทางนี้เป็นทางลัด
คุ้นๆแล้วนี่ วันนี้อาจารย์ครับหลังจากที่เราลงมาจากป่าถ้ำผีหลอกแล้ว เป็นไงอาจารย์หาไม่เจอเลยเนาะ
หาไม่เจอครับ ไม่กล้าเดินต่อไกลจัง
อ๋อ
ครับต้องไปให้คน <laughs> ให้คนเก่าพาขึ้น
ให้คนในพื้นที่เนาะครับเนาะ
ครับพื้นที่ แต่เคยมาแต่ก่อนมันจำไม่ได้ครับ
ครับวันนี้
ส่วนมากจะขึ้นมาจอดรถป่าไอ้ข้างล่างแล้วก็ขึ้นเขามาเลยนะไม่ได้เดินเสมอมาอย่างนี้นะ หรือ ป่ามันจะรกไปก็ไม่รู้นะแต่ก่อนมันเป็นหญ้าคาที่เป็นสวนเขาแต่ก่อนเป็นสวนเป็นไร่เป็นไร่ เขาปลูก
แต่รู้สึกว่าไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์ที่ไปเมื่อกี้นี้
ก็น่าแต่ทางมันใช่อยู่ทางมันเหมือนกับขึ้นไปถ้ำแต่มันทำไมมันต่ำๆไปธรรมดาจะขึ้นไปอย่างนี้
อ๋อสูง
ขึ้นซ้ายอย่างเดียวขึ้นไปหาซ้ายอย่างเดียวแล้วก็มันจะโล่งแล้วจะมองเห็นหมู่บ้านเลย มองเห็นหมู่บ้าน
ทีนี้ไม่ใช่เลยใช่ไหมมอง
ยังครับยังไม่ใช่
เมื่อกี้เราขึ้นทางนี้เนาะเมื่อกี้นี่
ครับในทางนี้นะขึ้นทางนี้
แต่มันมีแยกสองแยกเลยเนาะ
หน้าสองแยกนี่แล้วเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ววันนี้แต่ตอนอาจารย์จุด
ครับ
ธูป5 ดอกแล้วก็เห็นเลขในฝาเครื่องดื่มไม่รู้ใคร
ธูปห้าดอก อ๋อ
ไปเปิดไว้
ครับ
ก็เห็นอาจารย์เอามาโชว์ที่เขียนไว้แล้วทำยังไง
ครับในเนี้ยในฝาเครื่องดื่มบ่
ครับในฝาเครื่องดื่มที่เห็นที่อาจารย์จุดธูป5 ดอก
ขอทางเนาะ
เขียน 08
ครับนั่น
จุดธูปห้าดอกขอทางบังเอิญ
ขอทางไปเจอฝาก็
อาจารย์
08
อาจารย์นั่งจะทับเลยนะ ฝาเครื่องดื่มเมื่อกี้น่ะ
เจอเลข 08นะครับ
08 08 เจอ